สรุปผลการขับเคลื่อนงานด้านการพัฒนาชุมชน โดยคณะกรรมการพัฒนาสตรีภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัด กรมการพัฒนาชุมชน ได้เริ่มดำเนินงานพัฒนาสตรีในชนบท ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า จนถึงปัจจุบัน โดยยึดนโยบายให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสตรีให้มีความพร้อมเกี่ยวกับคุณลักษณะส่วนตัว ชีวิตในครอบครัว และการมีส่วนร่วมในสังคม โดยกระตุ้นให้สตรีมีความคิดริเริ่มและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีความกระตือรือร้น มีความเชื่อมั่นในตัวเอง สามารถช่วยเหลือตัวเองและครอบครัวได้ ตลอดจนมีความรู้ในการประกอบอาชีพ และมีส่วนร่วมรับผิดชอบในการพัฒนาท้องถิ่น โดยจัดตั้งและพัฒนาองค์กรสตรีในแต่ละระดับ เพื่อเป็นแกนนำในการคิดตัดสินใจ วางแผน แก้ไขปัญหาชนบท และการพัฒนาสตรี สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้มีความเข้มแข็ง และพึ่งพาตัวเองได้ คณะกรรมการพัฒนาสตรีภาคเหนือประกอบไปด้วย นางพัฒนรีธนพิมพ์เมธา ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีภาคเหนือ และเป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดนครสวรรค์ นางสลักจิตติยไพรัตน์ ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเชียงราย นางอมราพรมุ้งทอง ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดแพร่ นางรัตนากันทวงศ์ ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดตาก นางจิไรรัตน์หล่อวิไลกุล ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดลำปาง นางเทวิกาชัยชนะ ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเชียงใหม่ นางพวงแก้วพรหมมิ ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดน่าน นางกัญญาณัฐศรีใจ ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพะเยา นางเมตตา สุขสวคน ประธานกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพิจิตร นางจินตนาทองใจสด ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเพชรบูรณ์ นางพัชรีสำถาวร ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดแม่ฮ่องสอน นางธราพิมพ์ พิงทร ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดลำพูน นางสาวินีไทยก้า ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดสุโขทัย นางยุพินท้าวเทพ ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดอุตรดิตถ์ นางไพรินทร์นุ้ยปลี ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดอุทัยธานี นางสุนันทาพัฒนศักดิ์พิญโย ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดกำแพงเพชร และนางชุตินันท์เครือสุข ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพิษณุโลก คณะกรรมการพัฒนาสตรีภาคเหนือ ได้ดำเนินกิจกรรมที่ได้รับนโยบายมาจากกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย อาทิ โครงการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ผ่านกิจกรรม ปลูกพืชปลูกผัก ปลูกรักกับพอช สร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่ชุมชนเข้มแข็ง เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยสืบสาน รักษา และต่อยอด การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วงสองเงื่อนไข พร้อมรับมือกับสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงและภัยพิบัติทางธรรมชาติของโลก โดยผสานความร่วมมือกับเครือข่ายโคกหนองนา ในพื้นที่ทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ผ่านการดำเนินโครงการ สตรีภาคเหนือเมืองคนงาม สามวัฒนธรรม สืบสานส่งเสริมภูษาศิลป์ ก้าวไกลสู่สากล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสำนึกและตระหนักในพระราชปณิธาน ในพระมหากรุณาธิคุณ แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่ออนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญา และส่งเสริมการสวมใส่ผ้าไทย เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำองค์ความรู้ไปพัฒนาต่อยอดในการสร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ ให้กับผู้ประกอบการผ้าไทย ไปพร้อมกับการอนุรักษ์ผ้าไทยให้คงอยู่คู่แผ่นดิน ของเครือข่ายองค์กรสตรี สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ กิจกรรมมอบทุนการศึกษา โดยคณะกรรมการพัฒนาสตรีระดับภาค สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ ให้กับเด็กนักเรียนที่มีผลการเรียนดี แต่มีความยากจนเป็นประจำทุกปี ซึ่งเป็นการระดมทุนโดยคณะกรรมการพัฒนาสตรีภาคเหนือ กิจกรรมวันสตรีสากล ที่ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรม กิจกรรมส่งเสริมครอบครัวเข้มแข็ง คือการแสดงให้เห็นถึงพลังสตรี ที่สามารถส่งเสริมให้ครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้า สตรีในชุมชนมีรายได้ ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคงอย่างยั่งยืน ซึ่งจะเห็นได้ว่า การขับเคลื่อนงานของคณะกรรมการพัฒนาสตรีภาคเหนือ ได้รับความร่วมมือจากองค์กรสตรี และหน่วยงานภาคีการพัฒนาต่างๆเป็นอย่างดี ส่งผลทำให้เกิดความเข้มแข็ง ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพสตรีในทุกระดับ นับว่าเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนอย่างดียิ่ง